วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเบาะรองนั่งยางพาราแบรนด์ Ultimate Care กันค่ะ โดยเบาะรองนั่งยางพารา Ultimate Care มีขนาดใหญ่นะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบคูณหกสิบ เซน และมีความหนาอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว มาพร้อมกับปลอกหุ้มลายไทยค่ะ โดยมีโรงงานที่ได้มาตรฐานเปิดผลิตมาแล้วมากกว่า สิบ ปี ผลิตหมอน หนึ่งหมื่น ใบต่อวัน ผลิตที่นอน หนึ่งพัน หลังต่อวัน และที่สำคัญยังส่งออกต่างประเทศอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นยุโรป จีน รัสเซีย เกาหลี อเมริกา และยังมีประเทศอื่นๆอีก โรงงานยังได้รับมาตรฐานต่างๆมากมาย เช่น ด้านการผลิตจากสถาบัน เอส จี เอส และสถาบัน Green Industry ด้านการส่งออกจากสถาบัน Thailand Trust Mark และด้านการป้องกันไรฝุ่นจากสถาบันเยอรมัน Ecotech ทำไมต้องเป็นแผ่นรองนั่งยางพารา Ultimate Care เพราะแผ่นรองนั่งยางพารา Ultimate Care ผลิตจากน้ำยางพาราแท้ ที่สามารถรองรับสรีระและกระจายน้ำหนักได้ดี จะแตกต่างจากแผ่นรองนั่งที่เป็นยางอัด หรือแผ่นรองนั่งที่เป็นฟองน้ำ ซึ่งจะไม่สามารถรองรับสรีระและร่างกายของคนเราได้ดีเท่ากับแผ่นรองนั่งยางพาราค่ะ ทำไมต้องมีแผ่นรองนั่งที่รองรับน้ำหนักได้จากการนั่งนานๆ เพราะว่าการที่เรานั่งนานๆ จะส่งผลให้กระดูกสันหลังของเราเกิดการกดทับ และส่งผลต่อระบบประสาท ซึ่งจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงอื่นๆตามมา เรามาดูกันค่ะว่าแผ่นรองนั่ง Ultimate Care Latex เนี่ยใช้ที่ไหนได้บ้าง และสินค้าแบรนด์ Ultimate Care Latex มีวางจำหน่ายที่ Facebook Lazada Shopee และ เจ ดี Central ค่ะ